ในเบื้องต้นของการเจริญสมาธิภาวนา หัวใจสำคัญคือการหาสมดุล นะหรือความพอดี นะระหว่างความ ตั้งใจ นะ หรือความเพียร นะกับความผ่อนคลาย ความผ่อนคลายเราดูที่อิริยาบถการนั่งของเรา นะกล้ามเนื้อนะความรู้สึกทางกาย นะให้มีความรู้สึกผ่อนคลาย นะอย่างที่ท่านอาจารย์สอนนะในภาคเช้านะว่าท่านั่งของเราให้มีความสมดุล นะคือหลังของเราตรง นะแต่ไม่เกร็ง นะมีความผ่อนคลาย นะส่วนใหญ่เราเราจะใช้ช่วงแรกของการ นั่งสมาธินะสักเล็กน้อยในการที่จะสำรวจร่างกายของเรา นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เรานั่งสมาธิในช่วงเย็น นะช่วงที่เราเสร็จจากภารกิจการงานต่างๆเรามักจะมีความเครียดนะหรือมีความคิด นะสะสมนะจากสิ่งต่างๆที่เราพบ ส่งผลต่อกายโดยที่ไม่รู้ตัว นะการที่สังเกตนะความรู้สึกทางกาย นะก็จะช่วยนะทำให้เรา เห็น นะความเครียด นะหรือความคิดสะสมที่มันส่งผลต่อกายได้ สำรวจตั้งแต่กลางศีรษะลงไปจนถึงปลายเท้านะว่ามีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนะรู้สึก ตึงหรือเกร็งบ้างหรือเปล่า นะก็ให้ผ่อนคลาย ทีนี้ความเพียรของเรานะก็จะอยู่ที่ความ ตั้งใจ ในการที่จะเจริญสติ นะหรือความรู้สึกตัว นะก็มีหลากหลายวิธีในการที่เราจะเจริญสติ นะ แต่ในที่นี้เราใช้ลมหายใจของเราเป็นที่ตั้ง นะของสติหรือเป็นเครื่องกำหนดของสติ นะความเพียรของเราคือการรู้สึกตัว นะมีสติรู้ตัวนะว่าเรากำลังหายใจเข้าในปัจจุบัน นะหายใจออกในปัจจุบัน นะ เราอาจจะใช้วิธีการนับ นะเพื่อเป็นเครื่องมือในการช่วยกำกับ นะให้เรามีสติรู้ตัวต่อเนื่อง อยู่กับลมหายใจ นะเป็นต้นว่า นะ นะเราอาจจะใช้วิธี นะหายใจเข้า นับในใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะหายใจออกนับในใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ นะพอหายใจเข้าก็ หนึ่งถึงสี่ อีก นะหายใจออกก็ หนึ่งถึงห้า อีก อ่าหรือจะเป็นวิธีอื่นที่เราถนัด นะ อย่างเช่นว่าหายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับหนึ่ง หายใจเข้านับสองหายใจออกนับสอง นะหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้า อย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม รอบต่อไปก็เป็นหนึ่งถึงหก นะหนึ่งถึงเจ็ด หนึ่งถึงแปด หนึ่งถึงเก้าหนึ่งถึงสิบ นะพอครบมารอบที่เรานับ หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามนะไปเรื่อยๆจนถึงสิบ สิบ เราก็ย้อนกลับไปนับหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งถึงห้าใหม่ การนับก็เป็นอุบาย นะเป็นวิธีการนะที่ทำให้ จิตของเรา ตั้งอยู่ในปัจจุบัน มีความรู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกอย่างต่อเนื่อง ทำให้จิตของเรามีงานทำ นะพอจิตของเรามีงานทำคือการเจริญสติอยู่กับปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง จิตก็จะยอมวางความคิด นะเราสังเกตว่าเรานั่งเฉยๆนะเราจะไม่สามารถบังคับตัวเราเองให้หยุดความคิดได้ นะการบังคับนะให้ตัวเองหยุดคิดนะก็เป็น สิ่งที่ทำไม่ได้ นะหรือไม่ควรทำ เพราะถ้าเรายิ่งฝืนทำนะ ยิ่งบังคับจิตเท่าไหร่จิตก็จะต่อต้านเรามากเท่านั้น สิ่งที่เราทำคือมีอุบาย มีการสังเกต มีการเฝ้าดูแลจิตใจของเรา และที่สำคัญคือมีเมตตา ต่อตัวเอง มีความหวังดีนะต่อตัวเราเองไม่หงุดหงิดไม่รำคาญนะเวลาที่จิตของเราเผลอ นะส่วนใหญ่เราก็จะเผลอคิดในเรื่องอดีต นะเผลอคิดในเรื่องอนาคต นะเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้ตัวว่าเราเผลอ นะไม่ว่าจะคิดเรื่องอดีตก็ดีหรืออนาคตก็ดี นะให้ค่อยๆดึงสติกลับมาปัจจุบัน นะสอนตัวเองว่านี่ยังไม่ใช่เวลาคิด นะยังไม่ใช่เวลาคิดเรื่องอดีตยังไม่ใช่เวลาคิดเรื่องอนาคต เป็นเวลาของการฝึกสติ นะที่เราจะอยู่กับปัจจุบัน นะยอมที่จะวางความคิดนั้นไป แล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจ อันนี้คือความเพียรของเรา นะเพียรในการที่จะรักษาสติ นะเพียรในการที่จะรู้ตัว นะ นะเพียรในการที่จะรับรู้ว่าเรากำลังเผลอคิด นะ และเพียรในการที่จะกลับมามีสติอยู่กับปัจจุบัน นะทั้งหมดนี้ให้ทำด้วยความรู้สึกผ่อนคลาย นะ ให้มีความตั้งใจในการกระทำ นะในการสร้างเหตุ นะแล้วเดี๋ยวผลก็เป็นเรื่องที่ติดตามมานะจะสงบหรือไม่สงบในตอนนี้นะไม่ใช่ประเด็นสำคัญ หัวใจสำคัญอยู่ที่การเจริญสติ นะและรักษาสติอยู่กับปัจจุบัน รู้ตัวตลอดเวลา นะสร้างความยินดีนะความพอใจ นะให้กับการเจริญสติของเราในแต่ละลมหายใจ นะค่อยๆทำไปนะด้วยความรู้สึกผ่อนคลาย นะด้วยความเมตตาต่อตัวเอง ด้วยความปล่อยวางในผล นะของการปฏิบัติ นะค่อยๆพยายามหาสมดุล หาความพอดีนะระหว่างความตั้งใจ นะไม่ให้ตั้งใจมากเกินไปจนกระทั่งเกิดความเครียด แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ปล่อยเกินไปนะจนกระทั่งเผลอง่ายนะง่วงฟุ้งซ่านได้ง่าย นะหาจุดที่พอดีพอดี นะเป็นความสมดุล นะในระหว่างการเจริญสมาธิ